สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา อัปเดตเล่าให้ฟังเรื่องที่ไปหาหมอเมื่อวานนะคะ ไปหาหมอแรกก็เป็นคุณหมอระบบประสาท ก็ไปคุยเรื่องที่น้องมีอาการชักเยอะเมื่อตอนประมาณเดือน ปลายเดือนธันวาค่ะ อยู่ดีๆก็อาการชักขึ้นมาเยอะ แล้วคราวนี้ก็คุณหมอก็มีปรับยามาให้ตัวนึง แต่เหมือนว่าก่อนที่ยาจะส่งไปรษณีย์มาถึง1วันน้องก็เริ่มอาการดีขึ้นก่อนที่จะได้ทานยาแม่ก็เลยเล่าให้คุณหมอฟังไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยว่าอาจจะให้กินยาตัวนี้แค่สักระยะนึง จริงๆคุณหมอก็จะออฟยาแล้วแหละ แต่ยาตัวนี้คือน้องทานแล้วน้องนอนได้ดีอะค่ะ เหมือนน้องได้หลับพักผ่อนก็เลยแม่ก็เลยขอคุณหมอว่าทานไปก่อนสักระยะหนึ่งให้แผลที่หน้าท้องน้องที่อักเสบหายดีก่อน เพราะว่าเวลาที่น้องเกร็งเยอะๆ น้องดิ้นเยอะๆ แผลมันก็จะ เป็นเยอะอะค่ะ คุณหมอก็เลยแบบ ให้น้องทานไปก่อน ให้แผลน้องสงบหายดี ให้แผลน้องหายอักเสบ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องแผลที่หน้าท้องที่บอกว่าอักเสบ ก็คือจริงๆน้อง Google เป็นแผลอักเสบมาประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปพบคุณหมอ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ไปพบคุณหมอก็แม่ก็ดูแลแผลจนมันเกือบ มันจะหายดีแล้ว แต่คือมันมีการเป็นแผลที่เหมือนดูอักเสบดูเจ็บอะค่ะ ก็เลยคุณหมอก็เลยขูดเนื้อตรงนั้นออกไป แล้วก็ส่งไปเพาะเชื้อ คราวนี้ผลเพาะเชื้อมันต้องรอ 3-5 วัน ก็คือเรากลับมาบ้านก่อน เพราะว่าน้องไม่ได้มีอาการอื่นร่วมด้วยแล้ว ไข้เคยน้องก็ไม่มีแล้ว คือจริงๆถ้าติดเชื้อก็คือต้องมีไข้ อาการต้องเหมือนคนป่วย แต่น้องคือ มีแค่ตรงแผลอย่างเดียว ก็สามารถมารอฟังผลได้ที่บ้าน แล้วเดี๋ยวถ้าผลออกยังไง มีความผิดปกติยังไง คุณหมอเขาก็จะโทรมาหาค่ะ ค่ะ แล้วก็ เรื่องที่3ก็คือก็ได้พบคุณหมอเด็กด้วย ก็คุณหมอเด็กก็มาช่วยตรวจ แล้วก็ตามคุณหมอศัลยกรรมมาดูแผลให้น้อง คุณหมอก็มาดูแผลมาช่วยทำแผล มาหาวิธีแก้ว่าทำยังไงน้องจะไม่เป็นแผลอีกอะไรอีก จริงๆมันเป็นเพราะตัวเขาเกร็งเยอะอะไรเยอะดิ้นเยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นแผล แล้วก็ มันทำให้มีน้ำย่อยมีแรงดันในท้องนะคะ มันไหลออกมา ปัญหาก็คือน้ำย่อยมันออกมากัดกระเพาะน้อง เราก็เลยต้อง อย่าเกร็งสิลูกเนี่ยค่ะ เรื่องเกร็ง เดี๋ยวก่อนนะคะ ออกมากัดกระเพาะน้องทำให้แผลให้ รอบๆท้อง รอบๆรูแผลน้องมันเป็นแผล แล้วมันก็คือเกิดวนเวียนซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย คล้ายๆมัน เรายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือ ด้วยความที่ร่างกายเขาโรคของเขาความเจ็บป่วยของเขามันต้านทานนะคะ เนี่ยเขาก็จะไม่อยู่เฉยเกร็ง แล้วก็เรื่องเกร็งนะคะเนี่ยคอจะเกร็งคอไปฝั่งหนึ่งก็คุณหมอระบบประสาทก็เป็นห่วงเนี่ย กลัวว่าน้องจะแบบ เส้นยึดคอเคล็ดคือเขาต้องปวดอะค่ะ คือเขาเกร็งนานๆคุณหมอก็ห่วงเรื่องสุขภาพน้อง ก็เลยส่งไปพบคุณหมอกายภาพ ก็มีนัดอยู่แล้ววันนี้เมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยได้พบคุณหมอกายภาพ คราวนี้คุณหมออยากช่วยน้องเนาะ สงสารที่น้องเกร็งเยอะ มันก็จะมี solution ก็คือทางเลือกอีกทางหนึ่งที่น้องยังไม่เคยรักษาเลย ก็คือส่งไปปรึกษาคุณหมอกายภาพดูว่าน้อง Google เนี่ยสามารถฉีดยาคลายกล้ามเนื้อได้ไหม ก็ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอก็ดูประวัติ คุณหมอก็รักษาน้องมาตั้งแต่ แรกเริ่มเลยเหมือนกันค่ะ จากที่นี่คือน้องรักษาที่นี่ทุกอย่างทุกระบบก็คือรักษาที่นี่หมดเลย แล้วคุณหมอทุกๆท่านก็ค่อนข้างที่จะน่ารักทุกๆคนเลยค่ะ คราวนี้ดูประวัติน้องแล้วน้องก็ยังไม่สามารถฉีดยาคลายกล้ามเนื้อได้เพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงค่ะ Google จะต้องมีน้ำหนักให้ถึง 15 โลก่อน <laughs> Google ถึงจะฉีดยาคลายกล้ามเนื้อได้ พอ Google น้ำหนักน้อยเกินไปค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์ของมันมีมาตรฐานในการรักษานะคะ คราวนี้น้องน้ำหนักไม่ถึงน้อง Google ยังไม่เคยหนักถึง 15 โลเลยค่ะ สูงสุดเคย 12 กิโลแค่ไม่นานแล้วก็ป่วย แล้วก็ลงมา แล้วก็ยังไม่เคยขึ้นไปเกิน 12 อีกเลย ตอนนี้ก็แค่ 11.5 ค่ะ ตอนนี้น้อง 4 ขวบ 5 เดือน 3 วัน หนัก 11.5 กิโล เขาค่อนข้างเกร็งเยอะ เวลาที่เขาเกร็งเยอะเขาก็จะใช้ energy เผาผลาญพละกำลังไปเยอะ มันก็จะทำให้น้ำหนักเขาไม่ขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ มันเหมือนเขาได้ออกกำลังกายตลอดเวลาทำให้เขา เผาผลาญร่างกายเร็วค่ะ เหมือนเขาใช้พลังงานเยอะเนี่ยค่ะ เขาจะไม่อยู่เฉยเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆความห่วงใยค่ะ วันนี้มาเล่าอาการน้องให้ฟังแล้ว ขอบคุณค่ะ